สวัสดีครับ วันนี้น้องชายจะมารีวิว ซุปเปอร์ฮีโร่กระโดดร่ม
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ
ไอ้ล่ะ
มาเจอกับน้อง เค อาร์ แม่กวางแล้วก็พ่อโอ๊ตนะคะ วันนี้นะน้อง เค อาร์ นะคะ จะมารีวิวอ่าซุปเปอร์ฮีโร
ซุปเปอร์ฮีโร่ก่ระโดด
นะคะกระโดดร่มนะนี่นะ
แล้วก็ทุกคนแล้วก็มีเอ่อมอเตอร์ไซค์
อ่าเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะ อันนี้นะ แม่กวางซื้อมานะคะหนึ่งแผงเนาะทุกคนเขาก็จะมีตัวอ่าตัวอะไรนะพ่อโอ๊ต
เยอะมาก
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมนนะคะ
กัปตันอเมริกา
กัปตันอเมริกา
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมน
อันเนี้ย
แล้วก็สไปเดอร์แมนสีดำแล้ว
ดำ
แล้วก็
ก็
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนนะคะ มีสไปเดอร์แมนกัปตันอเมริกา แล้วก็สไปเดอร์แมนสีดำแล้วก็
กัปตันอเมริกัน กัปตัน
ไอรอนแมนนะคะหนึ่งแผงนะทุกคนมีสิบสองตัวแบบนี้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเล่น
ทุกคนครับ
ทุกคนอะไร
แค่สี่ตัวพออ่ะเดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตนะคะตัดข้างล่างนะคะสี่ตัวล่างพอ
มันซ้ำกันนี่ไง อันนี้มันซ้ำกัน
อ๋อมันซ้ำกันนะพ่อโอ๊ตบอกอ๋อแผงข้างบนไม่ซ้ำอ่ะโอเค นี่เดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตตัดนะคะสี่ตัวบนนะคะหนึ่งแผงมีสี่แบบนะคะน้องๆมีซุปเปอร์แมนมี
ทุกคน
อ่าซุปเปอร์แมนมีไอรอนแมนนะคะซุปเปอร์แมนสีแดงสีดำไอรอนแมนแล้วก็มีอะไรนะ เค อาร์
ทุกคนแล้ว
อันนี้คืออะไรนะ
กัปตัน
กัปตันอเมริกานะคะครับ
ทุกคน มัน มันไม่มีซูเปอร์แมน
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตนะคะแกะออกมาดูนะเดี๋ยวเราจะดูกันว่าด้านในเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ
แล้วก็มีเดซี่ด้วย
อ่ะโอเค นี่นะเดี๋ยวเราให้พ่อโอ๊ตนะคะแกะแกะนะเดี๋ยวเราดูนะว่าด้านในนะเป็นยังไงนะคะ แต่เขาที่ร้านนะคะบอกแม่กวางว่าเป็นตุ๊กตาหุ่นยนต์ซุปเปอร์ฮีโร่กระโดดร่มนะคะทุกคน โอ้โห
พึ่งอย่าพึ่ง
นี่หนึ่งแผงมีสิบสองตัวแบบนี้เลยนะคะ
เฮ้ยทุกคนมีมอเตอร์ไซค์
ว้าวมีมอไซค์ให้ด้วยทุกคนนี่
แง่ แง่แน่แน่แน่
อ่ะแกะมาด้านในมีอะไรบ้างพ่อโอ๊ต มีตุ๊กตาซุปเปอร์ฮีโร่หนึ่งตัวนะคะ
แล้วก็มีร่ม
มีมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันนะคะ
แล้วก็มีร่ม
อุ๊ยแล้วเขาก็มีอันนี้ให้ด้วยนะเขาเรียกว่าอะไรอุปกรณ์นะคะแล้วก็มีอะไรเนี่ยพ่อโอ๊ต
ร่ม ร่ม
มีร่มนะคะที่จะให้หุ่นยนต์ของเรากระโดดนะคะแบบนี้อ่า
มัดคอ
เล่นเล่น
เดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตทำให้ดูนะพ่อโอ๊ตบอกว่ามัดคอเลยนะคะ พ่อโอ๊ตบอกว่าผูกคอเลยนะคะเคอาต้องเอามอไซค์มานี่ก่อนครับ
แง่
อ่านี่พ่อโอ๊ตบอกว่าผูกคอเลยนะคะ
บึ้นบึ้นบึ้ น
แล้วก็อุปกรณ์อันนี้น่าจะเอามาให้เด็กๆไว้เล่นเสริมนะ
ไม่ใช่ก็เผื่อนี่ไงอย่างนี้ไง
อ๋อ ถ้าไม่กระโดดร่มก็คือเขาให้ขับมอไซค์ได้ด้วยนะคะ น้องๆโอ้โหเท่ไปเลย
ไม่มันเป็นอุปมันมันเป็นอุปกรณ์เสริมเฉยๆอย่างเงี้ย
อ๋อนี่นี่
อย่างนี้
ถ้าไม่กระโดดร่มใช่ไหมก็จะเป็นเสริมแบบนี้
เดี๋ยว
โอ้โห แจ๋วว่าพ่อโอ๊ตแกะหมดสี่ตัวเลยค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงพ่อจะดูก่อน
เดี๋ยวเราจะดูด้านในนะคะ อ๋อ อันนี้น่าจะใช่แหละพ่อ ถ้าเกิดว่า
นี่เล่นอย่างนี้
เราไม่กระโดดร่มเขาก็จะ ว้า
อันนี้มันหนักเกินไปต้องเอามอเตอร์ไซค์ออก
อ่า เดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตแกะให้ครบสี่ตัวเลยนะคะ
แม่กวาง
แจ๋วไปเลย เดี๋ยวเราโดดพร้อมกันน้องเคอาร์รอ รอ รอเพื่อนๆอีกสี่ตัวด้วย อีกสามตัวด้วยครับ นี่ อันนี้เป็นสไปเดอร์แมนนะคะน้องๆ
รถรถเอาไว้ในนี้ก่อน
ว้าว สไปเดอร์แมนแบบนี้ แล้วก็มีรถหนึ่งคันนะคะ มีรถหนึ่งคัน มีซูเปอร์ฮีโร่หนึ่งตัวนะคะ แล้วก็มีร่มนะคะ ที่ใช้กระโดดนะคะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เสริมแบบนี้ โอ้โห แจ๋วไปเลย นี่หนึ่งชุดแบบนี้นะคะ อันนี้พ่อโอ๊ตกำลังแกะ
แกะแกะล่มแกะล่ม
อ่าตัว ตัวสไปเดอร์แมนที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็พ่อโอ๊ตแกะร่มนะ นี่พ่อโอ๊ตบอกผูกคอเลยนะคะ
ก็ดูแล้วเขาน่าจะให้ผูกคอแหละน้ำหนักมันจะได้ถ่วง
ไม่จริงๆแล้วอะแม่กวางว่าเขาน่าจะให้ผูกอ่าตรงรูเล็กๆอันเนี้ยแต่แม่กวางมีความคิดว่ามันเล็กเกินไปนะคะ มันใส่ยากใช่ไหมพ่อโอ๊ต
อ๋อนี่ไงมันมีรูแต่
อ่า
ลองดูก่อน
รูอันเนี้ยคือมันเล็กเกินไปนะคะพ่อโอ๊ตบอกว่าผูกคอง่ายกว่านะอ่าเดี๋ยวเราให้พ่อโอ๊ตประกอบ
ลอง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 ดูเผื่อน้ำหนักมันถ่วง เขาอาจเขาอาจจะให้เขาอาจจะให้
อ่าพ่อโอ๊ตบอกเดี๋ยวจะลอง
ทุกคน
จะลองผูกด้าน
เราใส่
ทุกคน
หลังนะคะครับลูก
ทุกคนครับ แต่จริงๆไม่ต้องพันตัว
อืมผูกคอก็ได้เขาก็ถ่วงดีนะลูกนะ
ว้าย
เดี๋ยวเรานะคะ จะมาให้ซุปเปอร์ฮีโร่ทั้งสี่ตัวของเราเนี่ย กระโดดร่มพร้อมกันเลยนะคะ น้องๆ เดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตประกอบก่อนนะ อ่า อันนี้คือตัวอะไรนะน้องเคอาร์กัปตันอเมริกา
ใช่แล้ว
นี่เราใส่ไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่กระโดดร่ม
ฮีโร่
ถ้าไม่กระโดดร่มนะคะ เราใส่แบบนี้ก็ได้นะ ให้เขาขี่มอไซค์นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมใส่เข้าไปที่มือ แบบนี้นี่นะ ดันเข้าไปในมือนะสองข้างนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราจะให้เขากระโดดร่มก่อนนะคะ นี่อันนี้เป็นร่มของเขานะ นี่นะคะ แกะเลย
ทุกคนในนี้ไปเม
หนึ่งแผงมีสิบสองตัวแน่น้องๆ นี่ ถ้าใครอยากได้ไปเล่นนะคะ แล้วแถวบ้านไม่มีขายอ่ะ บอกแม่กวางนะ บ้านแม่กวางมีเยอะเลยนะคะ แบบเนี้ย
เฮ้ยทุกคนมีโล่ด้วย
นี่
ทุกคนมีโล่ให้มาด้วย
อ่าพ่อโอ๊ตคล้องคล้องข้างหลังนะคะคล้องยากไหมพ่อ
ยากนิดนึงถ้าสำหรับเด็กก็ทำไม่ได้หรอก
อ่ะเอางั้นเดี๋ยวเราเราอีกตัวหนึ่งเราผูกคอไหมหรือพ่อโอ๊ตจะคล้อง
ต้องให้ผูกคอ ถ้าผูกคอมันก็
อ่ะลองผูกคอ เดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตลองผูกคอสองตัวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองผูกในไอ้ห่วงเล็กๆกันนะคะ กลมๆที่เขาให้มานะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าระหว่างผูกคอนะคะ
ก็นี่ไง
กับผูกในช่องเนี่ย นะคะ ในช่องเล็กๆที่เขาให้มานะคะ กับผูกคอไปเลยอันไหนเขาจะเป็นแรงโน้มถ่วงดีกว่ากันนะ เขาจะทำให้ร่มกับตุ๊กตาของเราเนี่ย อ่าหล่นลงมาดีกว่านะคะ
แต่จริงๆแล้วดูแล้วน่าจะเกี่ยวตรงหัวแหละเพราะว่าเวลาลงมาซูเปอร์ฮีโร่มันจะได้ตัวตรงถ้าเกี่ยวคอเนี่ย
นี่ได้แล้วสองตัวโอ้โหรถ
ถ้าผูก ถ้าผูก ถ้าผูกคอ
รถของเราก็จะมีสีฟ้า สีส้ม สีเขียว สีเหลืองแบบนี้นะคะ เหลืองหรือเขียวไม่รู้อันนี้
โอ้ทุกคนมันทุกคน
โอ้โห แจ๋วไปเลย
ทุกคน ทุกคนครับตัวอะไรนี่
ครับลูก เดี๋ยวรอก่อนอย่าเพิ่งให้เพื่อนๆเห็นเพื่อนๆดูพร้อมกันนะ
ตัวอะไร
รอพ่อโอ๊ตด้วยลูก อันเนี้ยนะคะรถนะ สรุปว่ารถเนี่ยเขาเอามีมาไว้ให้ อ่าถ้าเวลาเราไม่เล่นกระโดดร่มนะคะ เราก็เอาเขา <coughs> เอาซุปเปอร์ฮีโร่ของเราเนี่ย มาขี่รถได้นะคะ อ่า นี่นะคะทุกคนตอนนี้นะคะซุปเปอร์ฮีโร่ของเรานะคะ ก็พร้อมกระโดดร่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะ จะมาโยนกันเลยน้องเคอาจะเป็นคนโยนหรือให้พ่อโอ๊ตโยนอ่ะให้น้องเคอาโยนก่อนหนึ่งตัวนะคะ
น้องเสีย
เดี๋ยวตัวนั้นคือตัวอะไรครับ
กัปตันไหม
โยนอ่ะให้น้องให้พ่อโอ๊ตโยน ตัวหนึ่งน้องเคอาโยนตัวหนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า
แม่แม่สิ นี่
ระหว่างพ่อโอ๊ตกับน้องเคอานะคะ ของใครจะโยนดีกว่ากันนะอ่ะมายืนคู่กันเลย ของน้องเคอาตัวอะไรครับ
ไปแมน
ไปแมนนะคะอ้าวไป
เดี๋ยวพ่อโอ๊ตก่อน
อุ้ยเขาลงดีไหมอะพ่อของพ่อผูกคอหรือผูกอะไร
ผูกคอมันตุ๊กตามันหนักร่มมันเบาเนี่ย
อันนี้ของพ่อโอ๊ตผูกคอ อุ้ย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 ได้อยู่นะทุกคน
โอ๊ย
ว่าไปอันไหนน้องเคอาโยน
ผูกคอไม่ดีเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าว่ะอ่ะสรุปเนี่ยแม่กวางว่าอันที่ผูกหัวดีกว่าพ่อโอ๊ตอันไหนน้องเคอาโยนโยนอีกทีนึง
อันนี้
ไหนลองดูอันอันไม่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเคอาโยนอีกทีนึงก่อน
อันนี้ผูกหัว
เอา
ผูกหัวมันน้ำหนักดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวพ่อ อ่ะ one two three
แก้ว
นี่ผูกหัวน้ำหนักดีกว่าจริง ๆ ด้วยค่ะทุกคนผูกตรงที่ว่าเขามีรูให้เรามาอ่ะไหนโยนพร้อมกัน <laughs> อ่ะพ่อโอ๊ตโยนให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวมันต้องจับร่มไว้อย่างนี้
นี่
จับร่มไว้
วู้ อ่ะพ่อโอ๊ตโยน
สรุปแล้วต้องเอาไว้อย่างนี้
อ่าต้องกำนะคะพ่อโอ๊ตบอก
แต่มันพันขานะ
อ่าโอเคเลยอ่าโยนอีกทีหนึ่งค่ะ
ทุกคนแต่
อ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาดูน้องเคอาโยนบ้างนะ
พันขาอย่าให้มันพันขาดิ
อ่าเดี๋ยวเราดูของพ่อโอ๊ตนะคะดูของพ่อโอ๊ต
อุ้ย
อ่าพ่อโอ๊ตโยนค่ะ วู้เออโอเคเลยเอาน้องเคอาโยนลูก
แต่ดวนแต่ดู
อ่าไหนให้พ่อโอ๊ตโยนอีกทีหนึ่ง
แต่ดูตัวน้องเชียร์ดิ
อ่าเดี๋ยวพ่อโอ๊ตโยนให้เราดูอีกทีหนึ่งนะคะ
เราต้องรวบร่มก่อน
อ่ารวบร่มก่อนรวบร่มก่อนนะคะพ่อโอ๊ตบอก
ร่มก่อนแล้วก็ แต้วเดี๋ยวแป๊บนึงร่มมันพัน
พ่อพ่อช่วยผมหน่อยได้ไหม
สรุปของน้องเคอาโยนไปโยนมาพันนะเดี๋ยวแม่กวางจะขอลองโยนบ้างนะคะทุกคนนี่เหลือสไปเดอร์แมนอีกหนึ่งตัวนะคะเดี๋ยวแม่กวางขอโยนบ้างนะ
ทุกคนพี่เดซี่เล่นเออ เออ
เดี๋ยวดูพ่อโอ๊ต พ่อโอ๊ตแก้ให้น้องเคอาอยู่
ทุกคนดูพี่เดซี่เลย
อันนี้นะคะ
ตอนนี้ทำอะไรอยู่เค
แม่กวางนะเดี๋ยวแม่กวางจะขอโยนด้วยหนึ่งตัวนะคะของแม่กวางเป็นสไปเดอร์แมนพ่อโอ๊ตผูกตรงข้างหลังนี้นะคะ
นี่จริงๆเราต้อง
one
เราเรานี่ตรงจริงเราต้องจับอย่างนี้
two three อุ้ยแจ๋วอ่ะเอามาโยนอีกขอโยนอีก
แล้วที่เดี๋ยวคราวนี้เรา
นี่ของแม่กวางสไปเดอร์แมนน้อง
พ่อ
ผูกคอไม่โอเคเลย
ๆนี่น้องๆดูนะ จับตาดูดีๆนะ one two three ready go ว้า มันพันเดี๋ยวก่อนของแม่กวางพันนะทุกคน
ผูกคอใช้ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนสะบัดใหม่ก่อนนี่นะคะ ของแม่กวางมันพันนะน้องๆโอ้ยแต่ก็โอเคอยู่นะเนี่ยกล้องแม่กวางอ่ะจับน่าจะจับได้ไม่ชัดตอนที่ว่าเขากางลงมานะคะแต่ว่าเขากางได้จริงนะน้องๆอันนี้ดูนะ one two three เลยดิ
ตอนตอน ที่ผมโยนตอนที่ผม ตอนที่มันลงมามัน
โอ้ยสไปเดอร์แมนตกร่มมาทุกคน อุ้ยสไปเดอร์แมนตายแล้วเนี่ย อุ้ยแค่สไปเดอร์แมนตกร่ม
นี่เหรอโลกมัน
นี่นะเดี๋ยวให้พ่อโอ๊ตลองทำอีกอีกรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาโยนพร้อมกันอีกทีหนึ่งนะ
แต่ ผมไม่เชื่อกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
แม่งพันกันเลย
นี่นะคะทุกคนอันนี้พ่อโอ๊ตซ่อมให้เรานะ <laughs> พ่อโอ๊ตได้ผูกเชือกให้เราใหม่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาโยนพร้อมกันนะเดมาโยนเดี๋ยวเราจะมาโยนกับแม่กวางจะโยนพร้อมพี่เดซี่นะคะอ่ะหนึ่งสองสาม อุ้ยอุ้ยอุ้ยของแม่กวางเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ของแม่กวางติดนิ้วอ่ะ แป๊บนึงนะคะ อ่ะ พร้อมแล้ว
ทุกคน วันนี้พี่เลซี่มาชมด้วย
one two three ready
เฮ้ย
โอ้ อาเคอาโยนเคอาโยน เคอาโยนครับ อาโยนพร้อมกัน one two three เลยดิ
เฮ้ย
อุ้ยของเคอาก็ก็ก็ได้อยู่นะอันไหนลองโยนอีกทีหนึ่งครับ อ่ะ one two three เลยดิ
เอ้า
โอ้ยแม่กวางจับกล้องไม่ถูกเลยทุกคน
เอ้า
อ่ะเคอาโยนดีครับเคอาไหนโยนลูก
เฮ้ยน้องโก้เหรอ
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวโอมาให้
เป็นเรนโบว์เหรอ
เอาไหม
ว้า
เนี่ยโอ๊ค
อันไหนพี่เคโยนสิลูก
รถอะไรนะ
แล้วไฟ
รถไทย
วู้ฮู้ อ่ะเดี๋ยวเราจะให้พ่อโอ๊ตโยนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะน้องๆอ่ะทุกคนจับตาดูนะของพ่อโอ๊ตนะคะ one two three วู้ สวยด้วยอ่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวสำหรับ อี พีนี้นะคะครับครับ
ทุกคนน้องเชียร์ยังไม่ได้น้องเชียร์ยังไม่ได้โยน
อ่ะน้องเคอาโยนโยนโยน
พ่อโอ๊ตมากล่าวไปต้องเจอของน้องเชียร์
วู้ น้องเคอาก็เหาะสวย
อุ้ยมันหนักเลย
อันไหนโยนอีกทีครับโยนอีกทีหนึ่งอ่ะโยนอีกทีหนึ่งแล้ว ว้าว
ทุกคน
พ่อโอ๊ตโยนอีกทีไหมคะ
ทุกคนคราวนี้ของน้องเชียร์บินสูงเลย
โอเค อ่ะ
หนักเกินไปเดี๋ยว
พ่อโอ๊ตบอกว่าหนักเกินไปเดี๋ยวเรามาดูของพ่อโอ๊ตอีกทีหนึ่งอุ้ยไอจิกบอลนัดโยนครับว้ายโยนชนป้าเลยอ่ะพ่อโอ๊ตโยนอีกทีค่ะ ว้าวแจ๋วไปเลยอ่ะโอเคค่ะ
นี่นี่
อ่านี่พ่อโอ๊ตพ่อโอ๊ตบอกว่าให้จับตรงตรงตรงอะไรนะตรงร่ม
มันผ่าน
แล้วก็โยน แล้วก็ล่วงลงมาโอเค
พ่อ
มาโบ
พ่อครับ
งั้นเดี๋ยวสำหรับ อี พี นี้นะคะเล่นตัวซูเปอร์แมนอะไรเนี่ยฮีโร่นะคะหุ่นยนต์กระโดดร่มนะเดี๋ยวแม่กวางนะคะขอลาน้องๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวแม่กวางจะให้เด็กๆเขาเล่นกันนะคะ อ่ะบ๊ายบายโบนัสบอกบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะนี่ดูของพ่อโอ๊ตนะทุกคน
โอ้ดูหอยจิ๊กกับโบนัส
โอ้ จิกกโบนัสเล่นพันยับเลยนะคะอันไหนพี่เคโยนโชว์อีกหนึ่งทีสิครับว้าวนี่ แม่กวางคิดว่าถ้าซื้อปีกเนี่ยคือตัวละสิบห้าบาทก็โอเคอยู่นะคะเพราะว่าเขามีรถมอเตอร์ไซค์มาให้ด้วยแล้วก็มีอุปกรณ์เสริมมาให้นะคะพี่เคโยนโยนอีกทีครับ
ทุกคนทุกคน ทุกคน คราวหน้าเดี๋ยวผมจะเอาเออผีเสื้อยักษ์มารีวิวให้ดู
อ่ะ ไปโยนให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งเราจะเราจะลาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนไปแล้วอ่ะโยน ของเคอาไม่กลางนะคะโอเค ทุกคนคะเดี๋ยวแม่กวางลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เด็กๆเขาเล่นกันนะ โอเค ตุ๊กตาซุปเปอร์ฮีโร่กระโดดร่มนะคะ มีมอไซค์ให้ด้วยหนึ่งคันนะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริมให้หนึ่งอันนะ โอเคค่ะ คุ้มอยู่นะ ขายปลีกสิบห้าบาทนะอันนี้ วาย <laughs> บายบายค่ะทุกคน จุ๊บจุ๊บ
บาย